กลับมาช่วงนี้เป็นช่วงเศรษฐกิจนะครับ
ครับ
ก็มีปัญหาเรื่องของราคาปาล์มนะครับที่ทำให้เกษตรกรชาวสวนปาล์มนั้นได้รับความเดือดร้อนถึงขั้นที่ว่ามีการนัดรวมตัวกันออกมาชุมนุมประท้วงรัฐบาลอยู่ในพื้นที่ภาคใต้ตอนนี้นะครับ รายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวตรวจสอบจากคุณเทพกิจนะครับ สวัสดีครับคุณเทพกิจครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ เป็นยังไงบ้างครับความเคลื่อนไหวของกลุ่มม็อบเกษตรกรสวนปาล์มเนี่ย
ครับที่มาชุมนุมนั้นตั้งแต่ช่วงเช้านะครับแต่ทำไปทำมาพอช่วงเย็นนะครับที่พอที่จะมีข่าวดีอยู่บ้างนะครับเพราะว่ารัฐบาลดูเหมือนว่าจะมีการรับในหลักการที่จะรับซื้อผลปาล์มนะครับกิโลกรัมละห้าบาทเนี่ยก็เลยทำให้กลุ่มผู้ชุมนุมนะครับในหลายจังหวัดตอนนี้ก็มีการสลายการชุมนุมไปชั่วคราวนี่แหละฮะวันนี้เองนะครับในหลายจังหวัดครับอย่างที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับก็มีชาวสวนปาล์มหกจังหวัดภาคใต้มาชุมนุมประท้วงกันที่สหกรณ์สุราษฎร์ธานีนะครับตั้งแต่ช่วง
ครับ
เก้าโมงเช้าที่ผ่านมา ในขณะที่กลุ่มนี้เองเขาก็จัดส่งตัวแทน สามสิบ คนนะครับไปเจรจากับทางรัฐบาลที่ทำเนียบรัฐบาลด้วยการชุมนุมนะครับตอนเช้าที่ผ่านมาก็เรียบร้อยดีฮะแล้วก็มีการดูแลความปลอดภัยของตำรวจกว่า สี่ร้อย นาย จนกระทั่งเวลาผ่านไปกว่า หก ชั่วโมงเศษๆนะครับทางกลุ่มผู้ชุมนุมก็เฝ้ารอนะครับหนังสือยืนยันจากผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับที่ทางจังหวัดรอรับหนังสือจากทางรัฐบาลนะครับในการรับหลักการรับซื้อปาล์มสุกนะครับกิโลกรัมละห้าบาท โดยทางรัฐบาลบอกว่าจะให้คำตอบอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ชัดเจนเลยก็คือวันที่ สิบแปด ธันวาคมนี้นะครับก็เลยมาจนถึงช่วงเย็นๆนี่แหละประมาณ สามโมงเศษๆนะครับตอนเย็นๆผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็นำเอกสารจากทางรัฐบาลมายืนยันนะครับบอกว่า ตอนนี้รัฐบาล รับในหลักการ ที่จะรับซื้อนะครับผลปาล์มดิบกิโลกรัมละห้าบาทแล้ว โดยย้ำบอกว่าจะรอคำตอบอีกครั้งหนึ่งวันที่ สิบแปด ธันวาคมนี้ท้ายที่สุดก็เลยทำให้กลุ่มผู้ชุมนุมพอใจและก็ยอมสลายตัวนะครับแล้วก็เฝ้ารอคำตอบอีกครั้งหนึ่งวันที่ สิบแปด ธันวาคมนี้นะครับ จริงๆแล้วก็ยังมีอีกหลายจังหวัดครับคุณผู้ชมครับที่มีการมาชุมนุมประท้วงกันนะครับอย่างที่จังหวัดชุมพรครับชาวสวนปาล์มก็มาชุมนุมกันที่ศาลากลางจังหวัดชุมพรภายในศูนย์ราชการในอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรนี่แหละเพื่อที่จะกดดันให้รัฐบาลรับซื้อผลปาล์ม กิโลกรัมละห้าบาทนะครับวันนี้นะครับที่ชุมพรเนี่ยเขามารวมตัวกันถึงแปดอำเภอนะครับรวมแล้วกว่า ห้าพัน คน ที่ตอนนี้บอกว่าได้รับความเดือดร้อนจากราคาผลปาล์มที่ราคาตกต่ำเหลือเกินนะครับรับซื้อหน้าโรงงานเนี่ยเหลือแค่กิโลกรัมละสองบาทห้าสิบสตางค์เท่านั้นเองครับก็เลยอยากให้รัฐบาลมาช่วยเหลือกันหน่อยนะครับหลังจากที่นะครับได้รับหนังสือเอกสารจากทางราชการแล้วเนี่ยทางตัวแทนของจังหวัดก็นำมาอ่านให้ผู้ชุมนุมฟังนะครับ ท้ายที่สุดนะครับกลุ่มผู้ชุมนุมก็ยอมสลายการชุมนุมไปนะครับบอกว่าก็คงจะรอคำตอบอีกครั้งหนึ่งนะฮะแต่ถ้าหากว่าไม่ได้ตามที่มีการร้องขอไปก็อาจจะกลับมาชุมนุมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อเหตุการณ์เป็นเช่นนี้นะครับก็เลยทำให้ฝั่งของรัฐบาลเองพยายามที่จะเข้ามาแก้ไขปัญหาเร่งด่วนมากที่สุดครับอย่างวันนี้เองกระทรวงพาณิชย์เองเขาก็มีการรับลูกนะครับแล้วก็บอกว่าได้หารือนะครับกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อที่จะหาทางนะครับในการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้นะครับวันนี้เองทางรัฐมนตรีพาณิชย์บุญทรงเตริยาภิรมย์นะครับบอกว่า รัฐบาลได้รับหนังสือข้อเรียกร้องจากตัวแทนกลุ่มเกษตรกรภาคใต้แล้วนะครับที่อยากให้ไปแทรกแซงรับซื้อผลปาล์มดิบในราคากิโลกรัมละห้าบาทตอนนี้ก็มอบหมายให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์รวมไปถึงกรมการค้าภายในหารือร่วมกันนะครับกับโรงสกัดและก็โรงกลั่นเพื่อให้ได้ข้อสรุปนะครับว่าตกลงแล้วจะรับซื้อผลปาล์มจากเกษตรกรในราคาเกินกว่าสี่บาทต่อกิโลกรัมได้หรือไม่นะฮะซึ่งก็คาดว่าจะมีความชัดเจนในเร็ววันนี้ โดยก็ยอมรับนะครับว่าตอนนี้ค่อนข้างลำบากพอสมควรเพราะว่าสต็อกน้ำมันปาล์มดิบนะครับมีค่อนข้างจะเยอะรวมไปถึงมีผลปาล์มออกสู่ตลาดค่อนข้างสูงเช่นเดียวกันนะครับก็อาจจะทำให้โรงสกัดไม่มีพื้นที่เพียงพอนะครับแต่ทางรัฐบาลเองก็บอกว่าจะพยายามที่จะเร่งหามาตรการลดผลกระทบให้กับเกษตรกรในทุกด้านนะครับ และก็บอกว่าจากการที่รัฐบาลเคยไปจัดประชุมครม.สัญจรสองเดือนที่ผ่านมาที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยตอนนั้นราคาผลปาล์มดิบนะครับอยู่ที่ประมาณสี่บาทกับอีกสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็บอกว่าราคาเท่านั้นเกษตรกรก็รับได้แล้วนะครับแต่ตอนนี้มีการเรียกร้องเพิ่มขึ้นมาถึงห้าบาทต่อกิโลกรัมก็คงจะต้องนำปัญหานี้ไปประชุมในกรอบของคณะกรรมการนโยบายปาล์มน้ำมันแห่งชาตินะครับที่มีรองนายกกิติรัตน์ ณ ระนองเป็นประธานนะครับซึ่งก็มีการนัดหมายกันนะครับว่าจะมีการประชุมวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมที่จะถึงนี้แต่ในกรอบของระยะเวลาการประชุมเนี่ยก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนการประชุมให้เลื่อนขึ้นมาได้เหมือนกันนะครับ ขณะที่อีกโครงการหนึ่งนะครับที่วันนี้มีการเปิดตัวแล้วนะครับก็คือโครงการกองทุนตั้งตัวได้นะครับที่นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรได้ไปเป็นประธานในพิธีเปิดในวันนี้นะครับวันนี้นะครับทางนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับเป็นประธานพิธีเปิดโครงการกองทุนตั้งตัวได้นะครับซึ่งเป็นหนึ่งในนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลนะครับที่เป็นพื้นฐานสำคัญในการสร้างงานสร้างเงินแล้วก็สร้างอาชีพให้กับนักศึกษาและก็บัณฑิตจบใหม่นะครับที่อยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจ เอส เอ็ม อี แต่ขาดเงินทุนนะครับโครงการนี้นะครับบอกว่าได้รับการสนับสนุนจากสามฝ่ายเป็นหลักสำคัญเลยนะครับก็คือมหาวิทยาลัยศิษย์เก่าแล้วก็สถาบันการเงินนะครับซึ่งก็ฝากไปถึงนักศึกษานะครับรวมไปถึงคนที่จบใหม่แล้วที่จบแล้วไม่เกินห้าปีนะครับหรือว่าจะเป็นนักศึกษาที่จบแล้วอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจด้วยตัวเองเนี่ยก็สามารถกลับมาขอนะครับ เงินทุนนี้ได้ที่สถาบันที่นักศึกษาเรียนจบนะครับโดยสถาบันเองก็จะเป็นผู้รับรองคุณสมบัติและก็ยืนยันในศักยภาพของนักศึกษาด้วยนะครับ ส่วนประเด็นอื่นๆในรอบวันนะครับมีอะไรที่น่าสนใจไปตรวจสอบพร้อมกันครับ
กรมสรรพสามิตเผยขณะนี้ยังมีประชาชนให้ความสนใจยื่นเอกสารใช้สิทธิ์รถยนต์คันแรกไม่ต่ำกว่าวันละ สี่พัน ราย สรุปยอดรวมมีประชาชนขอใช้สิทธิ์แล้วกว่า เจ็ดแสนหกหมื่นเจ็ดพัน ราย คิดเป็นวงเงินรวม ห้าหมื่นหกพันห้าร้อย ล้านบาท ส่วนการจะเปิดบริการในวันเสาร์อาทิตย์นี้ยังไม่มีการเปิดให้บริการเพราะอยู่ในระหว่างการพิจารณา ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรได้เพิ่มทุนจากเดิม ห้าหมื่น ล้านบาทเป็น หกหมื่น ล้านบาท ตามมติครม.อนุมัติ ถือเป็นการเพิ่มทุนเพื่อรองรับการขยายสินเชื่อตามแผนการดำเนินงานปกติในช่วงระยะเวลา ห้า ปี ขณะที่การให้สินเชื่อจำนำผลผลิตทางการเกษตรตามนโยบายรัฐจะมีการแยกบัญชีออกจากปกติ โดยให้รัฐบาลเป็นผู้รับภาระในการชดเชยเงินต้น ดอกเบี้ยและค่าใช้จ่ายอื่นๆสำนักงานจัดการทรัพย์สินจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเตรียมจัดงาน We Love สยามสแควร์ สยามสตรีทเฟส เทศกาลแห่งความสุข ฉลองครึ่งศตวรรษสยามสแควร์ โดยจะมีทั้งมหกรรมการแสดงจากเหล่าศิลปินประเทศต่างๆทั่วโลก มหกรรมขบวนพาเหรดยิ่งใหญ่ตระการตานับร้อยชีวิต เริ่มตั้งแต่เที่ยงวันถึงเที่ยงคืนของวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ธันวาคมนี้ บางซื่อโรงสีไฟเจียเม้งทุ่มกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท เปิดบริษัท บี เอส ซี เอ็ม Foods จำกัด โรงงานผลิตข้าวพร้อมรับประทานตราหงทอง และเครื่องดื่มจากข้าวบนพื้นที่กว่า หนึ่งหมื่น ตารางเมตร ย่านถนนริมทางรถไฟบางซื่อ รองรับการแปรรูปข้าวได้สูงถึง สามพัน ตันต่อปี ส่งขายทั้งในประเทศและต่างประเทศตั้งแต่มกราคมปีหน้า
ครับและทุกๆวันพุธนะครับจะพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้เรื่องของการเงินนะครับวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปวางแผนเรื่องของการเกษียณอายุกันครับ จุดประสงค์หนึ่งที่ครั้งที่แล้วเราพูดคุยกันนะฮะเรื่องของการวางแผนการเงิน
ครับผม ครับ
ก็คือเรื่องของการวางแผนในการเกษียณอายุ
อืม โอเคครับ
นะฮะ คำจำกัดความของการเกษียณอายุ
อืม มันคืออะไร
แบบละเอียดละเอียดมันคืออะไรฮะ
เออ ผม ผมขออนุญาตนะครับ ผมไปเปิดพจนานุกรมไทยดู เกษียณเขาแปลหมายถึงว่าสิ้นสุดอะไรเงี้ยนะฮะ งั้นคำว่าเกษียณอายุคือสิ้นสุดการทำงานเพื่อหารายได้
ครับ
นะครับ งั้นการวางแผนเกษียณอายุคือการวางแผนใช้ชีวิตหลังจากเราไม่ได้ทำงานนะครับ แล้วแต่ทำยังไงให้มาตรฐานชีวิตเราอยู่พออยู่ได้
อืม
นะครับในสังคมไทย นี่คือเป้าหมายของการวางแผนเกษียณอายุ
ครับ
นะครับ
พูดถึงช่วงหลังๆโอ้โหทั้งข้าราชการทั้งภาคเอกชนก็เริ่มที่จะ
อ๋อครับ อืม
ขยายเวลาการทำงานของตัวเองเพิ่มขึ้นไปนะฮะ
ถูกถูกถูก ครับ
และอย่างนี้เวลาพอหลังจากเกษียณไปเสร็จปุ๊บเนี่ย
อืม
เราจะ ทำยังไงให้มันเพียงพอนะเพราะบางคนบอกว่าโอ้โหลูกหลานก็บางทีก็ไม่ค่อยเลี้ยงแล้วนะฮะ
ครับ อืม ไม่เลี้ยงเออเออครับ คือ คืออย่างนี้ ผม ผม เราต้องตั้งต้นอย่างนี้ก่อนนะครับว่า เราก็สมมุติว่าคุณเทพกิจเกษียณอายุหกสิบ
ครับ
สมมุติเราตั้งใจหกสิบ เราอายุขัยเราประมาณสักเจ็ดสิบเจ็ดอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่นะครับ เราก็ต้องดูบอกว่า เฮ้ย เราจะต้องเตรียมเงินไว้เท่าไหร่อะ ที่จะใช้อยู่หลังเกษียณนะ
ครับ
สมมติว่าจะเห็นตัวเลขแล้วเขาน่าเขาน่าตกใจนะครับ ผมเรียนว่าอย่างผู้ชายถ้าเราใช้เดือนละ สองหมื่น สมมุติง่ายๆเลยนะครับเราต้องเตรียมไว้ประมาณสามล้านสาม
สามล้านสามโอ้โห
สามล้านสามเดือนละ สองหมื่น นะ
นี่คือแค่ สองหมื่น ต่อเดือน
สองหมื่น ต่อเดือนเนี่ย
หลังจากเราเกษียณแล้ว
หลังจากเราเกษียณเนี่ยสามล้านสามยังไม่รวมเงินเฟ้อนะ ถ้าเงินเฟ้อบวกไปอีกสักล้านกว่าบาทก็เกือบสี่ล้านห้า
โอ้โห
สี่ล้านห้าหมายความว่านั่นคือเราใช้ได้เดือนละ สองหมื่น นะ คุณเทพกิจต้องไม่เจ็บป่วยด้วยโรคร้ายแรงอะไรนะ
และต้องไม่อยากได้อะไรที่มันเกินกว่าที่เรา
เออ
มี สองหมื่น นี้
เออต้องไม่มีหนี้นะ
โอ้
แล้วลูกเต้าต้องไม่ ไม่มา
ไม่มาขอเงินอีก
ก็ไม่มาขอเงินอีกนะสองหมื่นนี่ค่าน้ำค่าไฟด้วยนะเตรียมไปสี่ล้านห้า
โอ้โห
สมมติเราอายุสามสิบวันนี้สมมติเรายังไม่มีเลยอ่ะคำถามคือเราเกษียณอายุหกสิบเราก็มีเวลาอีกสามสิบปี
ครับ
ที่จะต้องเก็บเงินให้ได้ สี่ล้านห้าเป็นเรื่องใหญ่นะ
เพราะว่าทุกวันนี้โอ้โหบางคนอายุสามสิบบ้านก็เพิ่งซื้อ
ใช่
รถก็เพิ่งซื้อ
ใช่ใช่
ไปหมดอีกทีก็หกสิบ
ถูกถูก
กว่าๆโอ้โห
วางแผนเกษียณที่ดีที่สุดคือวางตั้งแต่อายุพอเริ่มทำงานวางเลย
วางเลยครับสักประมาณอายุเท่าไหร่ดีฮะ
ผมผมว่าสักสามสิบเนี่ยต้องต้องต้องทำละ
ต้องเริ่มแล้วฮะ
ต้องเริ่มเริ่มมากเริ่มน้อยก็ก็ยังดีดีกว่าไม่เริ่มเลยอย่าไปเริ่มวางแผนเกษียณตอนอายุห้าสิบแปด
โอ้
ห้าสิบเก้ามันมันไม่ทันแล้วอ่ะเออ
มันไม่ทันแล้วปีเดียวหาไม่ได้ห้าล้าน
เออสี่สี่ล้านห้าล้านหาที่ไหนถูกไหมครับแต่ถ้าเรามีเวลายาวนานพอนะครับเราวางแผนดีๆนะครับผมเชื่อว่าอย่างน้อยก็
อืม ครับ
มันก็ไม่มันบรรเทาอ่ะบรรเทาได้อ่ะนะครับมันอาจจะไม่ คือมันอาจจะไม่มีมาตรฐานที่เกินเลยไปเนี่ยแต่มันช่วยได้อะผมว่าดีกว่าเราไม่วางแผนอะไรเลยนะครับแปลกมากเลยผมไปจับตัวเลขตัวหนึ่งคุณเทพกิจ
ครับ ครับ
ไปดูจำนวนเงินที่อยู่ในบัญชีนะครับสมมุติ จำนวนเงินที่อยู่ในบัญชีน้อยกว่าหนึ่งล้านบาทนะครับปรากฏว่ามีตั้ง เก้าสิบเก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์
โอ้
เก้าสิบเก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ คือเงินในบัญชีน้อยกว่าหนึ่งล้านบาทมีแค่ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เองที่มีเงินในบัญชีมากกว่าหนึ่งล้านบาทเมื่อกี้เราตัวเลขขาดเท่าไหร่นะฮะ
โอ้โห อือฮึ
สี่จุดห้า ล้าน
สี่จุดห้าล้านอันนี้คือสำหรับผู้ชาย
สำหรับเขาผู้หญิงก็ประมาณห้า ห้า หกล้านเพราะผู้หญิงอายุยืนกว่าไหม
อายุยืนกว่าอ๋อ
อายุยืนกว่านะครับ อันนี้ปัญหาไหม
โอ้โห
เรื่องนี้เป็นเรื่องเรื่องอะไรนะ Aging Society มันเป็นเรื่องระดับโลกไปแล้วนะครับวันนี้ผมอยากเรียนท่านผู้ชมทางบ้านนะครับว่าถ้าถ้ามีโอกาสวางแผนให้วางแผนตั้งแต่วันนี้อย่าไปรอระยะเวลาให้มันใกล้ๆเกษียณแล้วมาทำเลยนะครับ
อือฮึ ครับ
ผมอยากให้ทุกคนอย่างน้อยเราใช้ชีวิตการทำงานมาทั้งชีวิตนะเราเหนื่อยมาทั้งชีวิตแล้วอะ เราก็อย่าไปมันต้องมีจุดที่เราได้พักบ้างนะในชีวิตนะครับ
จะเริ่มยังไงฮะเรามีใครที่จะพอแนะนำได้ไหมหรือว่า
ผมยังยืนยันคำเดิมว่า จะไปหวังพึ่งใครพึ่งตัวเองก่อนศึกษาวันนี้ในเว็บไซต์อะไรเยอะแยะเราเข้าไปอ่านหนังสือนะครับสถาบันการเงินเขาก็มีที่กรุงเทพประกันชีวิตก็มีเราเรียกเขาว่าที่ปรึกษาทางการเงินนะครับอาจจะให้คำแนะนำคำปรึกษาท่านที่ดีกับท่านได้นะครับรวมถึงอาจจะโทรตรงมาที่บริษัทก็ได้นะครับศูนย์ สอง เจ็ด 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 แปด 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 นะครับก็เป็น call center ของเรานะครับ
และต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าทุกๆวันพุธนะครับเราจะพาไปพบกับช่วงรอบด้านการเงินนะครับเราจะมีวิธีการวางแผนการเงินแบบรอบด้านเลยนะครับเอามาปิดท้ายกันหน่อยครับกับเรื่องของของขวัญครับหลายคนพอเข้าเทศกาลคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่แล้วนะครับก็กำลังคิดหาซื้อของขวัญให้กับลูกๆหลานๆนะครับวันนี้พาคุณผู้ชมมาดูของขวัญชิ้นหนึ่งครับที่น่าสนใจมากครับ เป็นของเล่นเด็กนะครับแบรนด์ระดับโลกเลยนะฮะเป็นตุ๊กตาหุ่นยนต์สัตว์เลี้ยงขนปุยนะครับที่มีชื่อว่าเฟอร์บี้นะครับหลายคนอาจจะคุ้นหูคุ้นตาเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับลักษณะของตัวนี้นะครับก็มีตาโตมีหูแปลกตานะครับมีความสามารถพิเศษด้วยนะครับสามารถตอบโต้ปฏิสัมพันธ์กับผู้เล่นได้ ตาแล้วก็ปากของเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับสามารถขยับได้ด้วยแล้วก็สามารถเต้นได้นะครับเขาบอกว่าถ้าอารมณ์ดีเนี่ยตัวเฟอร์บี้นี้ก็จะเต้นมากกว่าปกตินะครับ ไฮไลท์ที่สำคัญของหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับสามารถรองรับการควบคุมจากโทรศัพท์มือถือ iPhone หรือว่า iPad ได้นะครับ ซึ่งจะทำผ่านแอปพลิเคชัน Furby นะครับ เอาง่ายๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับเมื่อเจ้าตุ๊กตาเฟอร์บี้หิวเนี่ยก็สามารถป้อนอาหารจากมือถือ iPhone ได้นะครับแล้วก็ยังมีจุดเซ็นเซอร์สัมผัสรอบตุ๊กตานะครับก็เลยทำให้เจ้าเฟอร์บี้ตัวนี้พูดคุยภาษาอังกฤษได้ครับร้องเพลงก็ได้เต้นรำก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นความสามารถรอบตัวเลยนะก็เป็นอีกหนึ่งความสามารถของตุ๊กตาตัวนี้นะครับที่ตอนนี้นะครับเขาบอกว่า เจ้าตุ๊กตาตัวนี้เนี่ยสามารถลอกเลียนนิสัยของมันเนี่ยให้เหมือนกับเจ้าของได้ด้วยนะอย่างภาพที่เห็นนี้นะครับก็โอ้โหสนุกสนานกันเลยทีเดียวนะครับเอา iPhone มาจิ้มจิ้มเล่นนะฮะแล้วก็สามารถสื่อสารกับเจ้าเฟอร์บี้ตัวนี้ได้ราคาครับเขาบอกว่าอยู่ที่ประมาณตัวละ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า บาทสามารถหาซื้อได้ตามร้านขายของเล่นในห้างใหญ่ๆนะครับ ผู้นำเข้าสินค้าของเล่นจากบริษัทแฮโบนะครับซึ่งเขาก็บอกนะครับบอกว่าเจ้าตุ๊กตาหุ่นยนต์เฟอร์บี้ตัวนี้เนี่ยเป็นที่นิยมในยุโรปและก็เอเชียมากๆเลยนะเพราะว่าช่วยเสริมพัฒนาการให้กับเด็กๆนะครับที่สามารถใช้ภาษาอังกฤษแล้วก็เป็นเพื่อนเล่นได้ในรอบปีที่ผ่านมาก็ได้เสียงตอบรับจากคุณพ่อคุณแม่รุ่นใหม่นี่แหละฮะก็ถามคุณบรรจงและคุณปิยลักษณ์นะครับว่าสนใจเอาไปเลี้ยงสักตัวไหมฮะ
โอ้
น่าสนเหมือนกันนะ
คงจะเกินวัยพวกเราแล้วมั้งฮะ
เก็บไว้ให้ลูก
<laughs> ครับ
เอาสนุกนะเล่นผ่าน iPhone iPad เผลอๆเอามานั่งอ่านข่าวได้ด้วย
เออ
เออ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวไปลองดูขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับ